สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเคาน์เตอร์บาร์ที่รั้ว หน้าบ้านนะครับผมขั้นแรกก็เตรียมไม้มาครับผมแล้วก็ ใส่ไม้ทำความสะอาด เพื่อให้ปรับหน้าไม้ให้หน้าไม้มันเรียบสวยงามครับผม แล้วก็เอามาติดตั้ง โดยเอามาวัดแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับ รั้วบ้านที่เราจะทำครับผม แล้วก็ใช้ คานเหล็ก เป็นเหล็กเก่าๆนะครับเอามาเชื่อมติดด้านล่าง ทำเป็นคานรับไม้ไว้ครับผมประมาณ 50 เซนครับผม 50-60 เซนประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ใช้สกรูยิงครับผมเนี่ยผมก็จะใช้สว่านตัวนี้ครับ เจาะรูลงไปนิดหน่อยเพื่อให้น็อตมันฝังลงไปครับ ไม่งั้นมันก็ น็อตมันก็จะอยู่ด้านบนอะไรเงี้ยครับเราก็จะทำงาน อะไรปรับหน้าไม้ขัดไม้อะไรลำบากครับผมแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยครับ แล้วก็ยิงสกรูลงไปครับผมสกรูมันก็จะจมลงไปอยู่ในเนื้อไม้พอดีครับไม้มันก็จะ ไม่แตกไม่ อะไรเลยครับผมแล้วก็ ใช้กระดาษทรายลูบๆขัด ทำความสะอาดครับแล้วก็ลบคมครับตามเหลี่ยมตามคมของไม้ครับผมเขาจะมี เหลี่ยมคมอยู่ครับก่อนที่เราจะทำการ ทาสีครับทาแลกเกอร์ครับผมอันนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ เดี๋ยวก็ลงมือทาสีแลกเกอร์เคลือบเงาไม้ครับผม อันนี้เราก็ทาแลกเกอร์เคลือบเงาไม้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ เสร็จก็มืดค่ำพอดีครับผมก็ใช้เวลาในการทำอยู่ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับผมก็ทำเรื่อยๆครับไม่ได้รีบครับช่วงวันหยุดครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ ทำเสร็จแล้วก็จะได้ความเงางามประมาณนี้ครับแต่ว่านี้ยังไม่เสร็จนะครับมันมืดค่ำซะก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาต่อทำชายล่างลงมาอีกครับผมเพื่อความสวยงามขึ้นอีกนิดหน่อยครับผม เนี่ยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเราเอาไม้มาต่อชายด้านล่างลงไปแล้วครับเพื่อความสวยงามครับผมก็จะได้ชิ้นงาน รูปร่างออกมาประมาณนี้ครับผม เปลี่ยนพื้นที่ว่าง ริมรั้วที่มันไม่ได้ใช้งานให้มาเป็นบาร์เอาไว้นั่งเล่น อะไรอยู่ใต้ ต้นไม้ครับผม เพื่อความสวยงามครับนั่งเล่นชิวๆอะไรไปครับผม จิบเบียร์จิบอะไรก็ว่ากันไปครับผม จัดไปครับ ฝากผลงานไว้ ติดตามรับชมดูเป็นแนวทางในการทำงาน ว่างๆช่วงวันหยุดอะไรกันด้วยครับผม